ได้ครึ่งหนึ่ง ทุกคนวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บบลูเบอร์รี่นะ เพราะว่านกมันกินเกือบหมดแล้วแล้วคือเราต้องรีบเก็บอะให้ทันนก เมื่อวานก็คือฝนตกทั้งวันก็คือเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ แต่พอวันนี้แดดออกก็เลยว่าจะมาเก็บบลูเบอร์รี่นะทุกคน อากาศมันก็ค่อนข้างร้อนนิดหน่อยแบบอุ่นๆอะแต่ดีอากาศดีชอบมากๆ แล้วก็คือนก มากินบลูเบอร์รี่ของเรา เราก็ต้องรีบเก็บนะทุกคน แล้วตอนนี้บลูเบอร์รี่กำลังออกออกลูกเยอะมากๆ แล้วก็เริ่มลูกใหญ่เราก็ต้องมาเก็บ โอเค ไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน ทุกคนนี่ก็คือบลูเบอร์รี่ของเรานะคะ เป็นไงสวยไหมเดี๋ยวเราจะเอาตะข่ายออกก่อน อันนี้คือตะข่ายกันนก ขนาดเอาตะข่ายกันนกแล้วนะ นกก็ยังจะเข้ามุดเข้าไปเอาบลูเบอร์รี่ของเรานะ แบบนกตัวเล็กๆมันมุดเข้าไปได้ใช่ไหม นี่เราก็จะเก็บนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บตะข่ายกันก่อนแล้วกัน ลูกยังไม่ค่อยใหญ่มากแต่ก็น่ากินอยู่เนี่ยอร่อย โอเค จริงๆเราต้องรีบเก็บนะทุกคน เพราะว่านกมันจะมากิน โอ้ร่วง เราก็จะเก็บแต่ลูกใหญ่ๆนะ เพราะว่าลูกเล็กๆก็ให้มันโตแล้วค่อยกลับมาเก็บใหม่อีกรอบนึง นกมันชอบมากินเวลาแบบเราเผลอเงี้ย กินเกือบหมดเลย เราก็ต้องเอ่อกางตะข่ายไว้นะคะ ไม่ให้นกมันมากิน ลูกดกมากอะบลูเบอร์รี่ที่เนี่ย ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่แบบบลูเบอร์รี่นะ มีแบบเชอร์รี่ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ โอ้โห ดูพุ่มนี้ดิ ใหญ่เวอร์ กินแบบไม่ต้องล้างเลยนะทุกคน ปลอดสารพิษ กินกับพริกเกลือน่าจะอร่อยเนี่ย มันเปรี้ยวๆอ่ะ เนี่ย ลูกเน่าๆแห้งๆอ่ะหรือว่านกมันมาเขี่ยก็ไม่รู้อะ ทำไมเราต้องรีบเก็บนะดู ตอนนี้เราก็เก็บเหลือลูกเล็กๆแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บลูกใหญ่ๆนี่ วันนี้คืออากาศดีเวอร์ดูดิ อากาศดีสุดๆวันเนี้ย ชอบมากชอบอากาศแบบนี้ ไม่แปลกเลยว่าทำไม คนที่นี่เขาชอบออกมาแบบว่า ถึงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะออกมาทำกิจกรรมกันกลางแจ้งเลยนะแบบว่าแดดร้อนๆเขาก็จะออกมานะเพราะว่ามันสวยแล้วอากาศดีมากๆ แต่ประเทศไทยคือไม่ไหวจริงๆ อืม อร่อย ลูกข้างในมันจะใหญ่มากอะทุกคนดูดิ อาจจะมองไม่เห็นนะ โอ้นี่ไงนี่ไง อุ้ย เอาอันเล็กมาด้วยขอโทษ อืมให้มัน เกิดขึ้นใหม่แล้วกัน ได้เต็มแล้วทุกคน ตรงนี้ก็คือเก็บเกือบหมดแล้วนะทุกคน โอเคเราก็จะเก็บต่อให้หมด เวลาเก็บก็จะใช้เวลานานนะทุกคนแต่เวลากินก็คือแป๊บเดียวอะ สีฟ้าฟ้าออกให้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็ พอเก็บเสร็จก็จะเอาตะข่ายคลุมไว้เหมือนเดิมเลยนก มากินเพราะว่าบลูเบอร์รี่มันจะออกลูกตลอดเลยนะ ออกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บกินเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็เก็บเสร็จหมดแล้วนะทุกคน นี่เราก็ได้กั้นตะข่ายเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไม่ให้นกมากินอีก เราก็จะยังเหลือลูกเล็กๆสีอันนี้อยู่เพื่อที่จะให้มันโตขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยมาเก็บใหม่นะแต่ฝั่งนู้นก็คือยังไม่ได้เก็บเพราะเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวว่าจะไปดูหน้าบ้านหน่อยว่า มันยังมีอยู่หรือเปล่าเห็นว่ามีต้นเล็กๆแล้วว่าจะไปเก็บให้มันหมด เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน อันนี้ก็คือที่เราเก็บได้นะ ได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกัน อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านโหนกกินหมดแล้วเรียบร้อย ไม่มีแล้วนะ นี่ก็ไม่มีแล้ว นกกินหมดแล้วเรียบร้อย นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะทุกคน คืออากาศดีเวอร์ ส่วนเราไม่ใช่แค่มีบลูเบอร์รี่นะทุกคน นี่มี มีมิ้นท์นะทุกคน อันนี้มิ้นท์ อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นใบ ใบกะเพราป่ะทุกคน ใบกะเพราบ้านเขาป่ะเดี๋ยวดมก่อน ใช่ อันนี้ใบกะเพรา ใบใหญ่มากอะ อันนี้ก็เป็นถั่ว คือดกมากอะ ซัมเมอร์ที่นี่เวลาเขาปลูกผักคือดกมาก แล้วดู ให้ดูมะเขือเทศคือลูกใหญ่เวอร์ ดู ใหญ่มาก มีฟักทองกำลังออกดอก เป็นไง สวน มีนกฮูกด้วยนะ ไว้ล่อนกดู ตาโต แต่นกไม่เคยกลัวก็คือกินบลูเบอร์รี่เกือบหมดอะ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน นี่ เขาเรียกว่าเคลปะ ใบนี้ที่เขากินกับสลัด ใช่ แล้วก็มีนี่ต้นหอม นี่ก็น่าจะกินกับสลัด แต่เขาเรียกต้นอะไรนะ ไม่รู้อะ นี่มะเขือ อันนี้ใบ เอ่อ หัวไชเท้าปะ ไม่แน่ใจ อันนี้ อันนี้ใบอะไรไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ อันนี้พริก อันนี้คือพริกเผ็ดมากๆ ดู แล้วก็ใหญ่มากด้วย นี่ก็คือสวนผักของเรา อันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือเชอรี่ คนที่นี่เขาชอบกินมะเขือเทศมาก กินแบบ กินเล่นอ่ะ กินเล่น กินเหมือนขนมอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่สไตล์เราเลย นี่ก็คือสวนผักนะคะ นี่นะคะทุกคน บลูเบอร์รี่ที่เราเก็บได้ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีลูกใหญ่ลูกเล็กปะปนกันไปแต่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกบลูเบอร์รี่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เก็บไว้กินได้หลายๆวัน แต่ถ้าที่ตรงนี้มีอีกเราก็จะเก็บอีกเราก็แช่อีก ก็กินได้ตลอดนะคะ ในช่วงซัมเมอร์ นี่เป็นเมนูที่เราเก็บบลูเบอร์รี่มา
อร่อยมาก
ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใส่อะไร อันนี้อะไรสีขาวอะ
บลูเบอร์รี่
สีขาว
อันนี้ green tea
อ๋อโอเค